ก็เชิญคุณภัสริน รามวงศ์ครับ
เรียนประธานที่เคารพค่ะดิฉันภัสริน รามวงศ์ค่ะผู้แทนคนบางซื่อดุสิตพรรคก้าวไกลค่ะวันนี้ขอปรึกษาหารือเรื่องของพ่อแม่พี่น้องคนบางซื่อดุสิตเข้าสู่สภาค่ะเรื่องที่1ค่ะดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะเรื่องยาเสพติดในชุมชนเขตบางซื่อและดุสิตค่ะซึ่งพื้นที่ส่วนมากนะคะก็เป็นชุมชนที่เป็นชุมชนแออัดมีประชากรหนาแน่นนะคะตอนกลางคืนมีคนมั่วสุมตามมุมอับในซอกซอยต่างๆค่ะดิฉันก็ฝากขอท่านประธานนะคะไปยังที่หน่วยงานนะคะจัดการเรื่องยาเสพติดให้เป็นรูปธรรมจริงจังนะคะทั้งเขตบางซื่อดุสิตแล้วก็ทั่วทั้งกทมค่ะเรื่องที่2ค่ะการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็การนำสายไฟลงดินนะคะเส้นประชาราษฎร์สาย1แล้วก็เส้นก่อสร้าง MRT สายสีม่วงหน้าสภาตรงนี้นะคะมีการก่อสร้างในเวลากลางคืนค่ะแล้วก็มีการปิดฝาท่อในเวลากลางวันมีฝาท่อไม่เรียบถนนขรุขระนะคะรถวิ่งแล้วก็พื้นดีดค่ะกระเด้งได้อันตรายกับคนที่สัญจรไปมาทั้งมอเตอร์ไซค์ล้มรถยนต์ช่วงล่างพังค่ะแล้วก็ยังมีปัญหาฝุ่นจากการก่อสร้างตามมาด้วยค่ะ ดิฉันได้นำปัญหาเรื่องฝุ่นนะคะเข้าปรึกษาหารือหลายรอบแล้วค่ะแต่ว่าปัญหาก็ยังคาราคาซังอยู่ค่ะก็ขอฝากท่านประธานด้วยค่ะเรื่องที่3ค่ะกลุ่มผู้ค้าร้านอาหารในตลาดโดมปตท.นะคะบ้านพักนิคมรถไฟกม.11 ค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ของการรถไฟถูกเรียกเก็บค่าเช่าค่าปรับย้อนหลัง29เดือนตั้งแต่ปี64ถึง66นะคะทั้งที่ปี65เนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าโควิดระบาดหนักนะคะมีการล็อกดาวน์ต่อมานะคะเมื่อประชาชนจะต่อสัญญาค่ะก็ถูกบังคับให้จ่ายค่าเช่าล่วงหน้าถึง6เดือนค่ะรวมแล้วต้องมีเงินก้อนมาจ่ายคนละ 100,000 บาทค่ะก็ขอฝากท่านประธาน ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะเรื่องที่4นะคะกรุงเทพชั้นในค่ะชุมชนบ้านพักริมทางรถไฟเขตบางซื่อค่ะที่ต้องถูกไล่ที่ตามแผนพัฒนาที่ดินของการรถไฟนะคะขอฝากท่านประธานไปยังกระทรวงคมนาคมและการรถไฟนะคะขอให้รับฟังเสียงของคนในพื้นที่อย่างจริงจังค่ะไม่ใช่จ้างบริษัทมาประเมินพอเป็นพิธีนะคะขอให้ชุมชนมีสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยคนจนเมืองมีที่อยู่ที่ยืนไม่ให้สังคมเหลื่อมล้ำไปมากกว่านี้ค่ะเรื่องสุดท้ายค่ะดิฉันขอสอบถามความคืบหน้านะคะของกระทู้ของดิฉันนะคะเกี่ยวกับแนวทางการลดภาษีผ้าอนามัยนะคะซึ่งดิฉันถามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะเมื่อวันที่ 26 ตุลา 66 นะคะ9เดือนมาแล้วค่ะดิฉันก็ยังไม่ได้รับความคืบหน้าใดๆนะคะจึงขอฝากท่านประธานนะคะไปยังนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะที่ท่านบอกว่ารัฐบาลรอ10เดือนไม่ได้คนที่มีประจำเดือนคนที่มีเลือดไหลทุกเดือนก็รอไม่ได้เช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ